ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEurope นะคะ ก็ พบกับอ้ำอีกแล้วก็ครอบครัวอีกแล้วนะคะ แต่คลิป นี้จะเป็นการรวมคลิปนะคะ ทั้งสัปดาห์ของเรา นะคะ วันนี้ก็พามาเตะบอลนะคะ ก็เป็นช่วงหลังเลิกงานก็จะมาเตะบอลนะคะ เพื่อที่จะ เอา อ่า พลัง <laughs> ออกกำลังกายนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงหลังเลิกงานนะคะ กับพ่อ แล้วก็วันนี้ก็อ้ำก็มา ถ่ายคลิปด้วย ปกติก็เขาก็มาทุกวันนะคะ แต่ว่า อยากจะเก็บช่วงเวลานี้เอาไว้นะ ช่วงนี้ก็จะดูแลลูกค่อนข้างจะ หนักหน่วงนะคะ เพราะว่าช่วงวัยนี้ พลังงานเยอะมาก นี่ก็เป็นสนามบอลที่โรงเรียนนะคะ ของ หมู่บ้านของเรานะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษานะคะ ก็จะมีสนามบอลที่กว้างแล้วก็ใกล้บ้านของเรานี่เองนะคะ ลูกก็จะชอบมา ออกกำลังกายชอบเตะบอลนะคะ กับพ่อประจำนะคะ เป็นประจำวันนะคะของเขา ก็ คลิปนี้ก็จะรวมว่าทั้งสัปดาห์เนี่ย เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆนะคะ ช่วงนี้ก็เดือนมิถุนายนแล้วนะคะ ก็ ลูกก็อยู่ในช่วงสองปีกับอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ก็เดือนกันยายนนี้ก็จะเตรียมเข้าโรงเรียนก่อนอนุบาลนะคะ ก็คือเนอร์เซอรี่นั่นเองนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะเตรียมการหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้องให้เขาใส่แพมเพิร์สเอง ไม่ต้องใส่แพมเพิร์สนะคะ ก็คือเข้าห้องน้ำเองนะคะ ก็เป็นวันดีๆของเรานะคะ
有手机。
Where we have the small house.
หืม อืม
Uh, in my age, uh, we we playing there the handball.
อืม
哇
อืม
哇是阿娘
อ
的
ื
的。
ม
哥嘎哥嘎。
ค่ะ บางวันเราก็จะมาเดินป่านะคะ เก็บเห็ดนะคะ <coughs> ตรงนี้เห็ดออกนะคะ แล้วก็ไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอ พอได้กินได้แกงนะ ก็ลูกชายเขาก็จะชอบมาเดินป่านะคะ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่เยอะมาก แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เขาอยากจะ เอ่อ น่าสนใจนะคะ อันนี้ชอบขึ้นชอบลงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหลายรอบเลยนะคะ เพราะว่ามันชันนะคะ สำหรับเด็กที่มีพลังเนี่ย เขาชอบเดินมากเลยนะคะ ขึ้นลงอย่างเงี้ย หลายชั่ว หลาย หลายนาทีอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เราก็จะ อ่า มาช่วงเวลาที่พ่อเขาเลิกงานนะคะ ก็จะมาป่า มาเดินป่ากันบ้างนะคะ ช่วงวันหยุดนะคะ แล้วก็แบบว่าสำรวจป่าหาเห็ดด้วยนะคะ ก็ป่านี้ค่อนข้างจะเขียวมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดู เอ่อ ตอนนี้ก็หน้าร้อนแล้วนะคะ ก็กำลังเขียวแล้วก็ชุ่มชื่นอากาศบริสุทธิ์มาก ก็รู้สึกว่าปอดนี่สามารถรับอากาศที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ เวลามาป่านะ อันนี้เป็นป่าใกล้บ้านหมู่บ้านของเรานี่เองนะคะ ก็เด็กชายก็จะชอบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เล่นให้ปล่อยให้เล่น ปล่อยให้เดินเลยนะคะ ขี้โคลนก็ไม่หวั่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง แม้กระทั่งในระหว่างทางเราก็เจอหอยด้วยค่ะ หอยธรรมชาติมากนะคะ นี่คือธรรมชาติที่อยู่ใกล้บ้านเราหาง่ายๆนะคะ หาดูง่ายๆมันก็เนี่ยค่ะหอย จริงๆก็แค่ถ่ายไว้ว่าธรรมชาตินี่สวยงามมากจริงๆนะคะ แบบว่าอุดมสมบูรณ์มาก อืม ก็พ่อลูกเขาก็จะเดินกันนะคะ อันนี้เดินนานอยู่นะคะทุกคนแบบว่า แต่ก็ไม่ แต่ก็ แต่ก็เดินในช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณโลสองโลนะคะ ค่อนข้างจะแบบว่า ยาวนานสำหรับเด็กนะคะ วัยสองขวบนะคะ ซึ่งยังเล็กมากนะคะ แต่ว่าแม่กับพ่อก็ชอบให้เขามาทะมาป่านะคะ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยมันสามารถที่จะให้เขารู้สึกดี รู้สึกอุ่น รู้สึกได้ ได้สัมผัสนะคะ ถึงธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคน
Out.
นี่ค่ะ ก็จะถ่ายรูปไว้เป็นความทรงจำของเรานะคะ ลูกก็ประมาณสองขวบ ก็อีกสามเดือนนะคะ สองขวบสามเดือน
R
ประมาณ
Second
<laughs>
R S
เดินกันต่อนะคะก็
T T T.
มีล้มบ้างก็เป็นเรื่องปกติของเรานะคะ ต้องถอดเสื้อเลยนะคะ เพราะว่าเดินเยอะก็จะร้อนมากเลยนะคะ อากาศ แม้ว่าในป่าจะเย็นก็ตามนะคะ แต่ว่าเดินเดินนานๆก็ร้อนเหมือนกันนะคะ อ่า เขียวมากเลยดูสิ อืม อันนี้ก็ก่อ ก่อคลิปให้แบบว่าเร็วมากนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะยาวนะคะ ก็พาเดินป่าจริงๆนะคะ ช่วงเย็น อันนี้ก็เดินลงกันแล้วนะคะ ลงเขาเนาะ เขาสูงมากเลยนะทุกคน เขาสูงมากแต่ลูกนี่แบบเดินลงแบบไม่สนใจเราเลย <laughs> นะคะ ต้องคอยระวังเขาอยู่นะ <laughs> ดูสิคะทุกคน เดินลงแบบว่าดิ่งๆเลยนะคะ นี่เขาชันมากเลยนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำที่สามารถทานได้นะคะ แต่ว่าเราก็หยุดพักนะคะ เนี่ย ลูกก็ชอบมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆ ซึ่งก็เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว นี่ก็ทางกลับแล้วนะคะ ทางออก เนี่ยค่ะ ชอบวิ่งไปวิ่งมานะคะ ไม่หยุดเนาะ นี่ก็จะพาทุกคนมาสำรวจป่านะคะ แถวๆนี้เนาะ มันก็จะเป็นป่าเขียว แล้วก็เนี่ยค่ะ เจอใบคล้ายๆกับใบผักเสี้ยน คล้ายๆกับใบผักเสี้ยนนะคะ แต่ว่ามันจะเจ็บมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็มีฟางนะคะ ฟาง อันนี้คือเพิ่งมาสัมผัสครั้งแรกนะคะ เห็น เห็นเยอะมาก แต่ว่าไม่เคยมาจับมาอะไรดูนะ นี่เป็นฟางเขาม้วนใช้รถม้วนนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้พวกสัตว์นะ พวกม้า พวกวัวอะไรกินนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ คือเก็บไว้กินหน้าหนาว ให้ ให้พวก ให้อาหารหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าหน้า หน้านี้มันมีอยู่แล้ว แต่ก็คือเขาเก็บไว้ ไว้ ไว้ให้สัตว์กินหน้าหนาวทุกคน เนี่ยค่ะ เยอะมาก ใหญ่มากนะคะ นี่ของโซนยุโรป เพิ่งครั้งแรกนะคะ ที่มาสัมผัสจริงๆนะคะ ปกติก็เห็นเต็ม เต็ม เต็มนะคะ เห็นเยอะมากเลย เต็ม เต็มไร่เลยนะคะ แต่นี่เพิ่งมาสัมผัสครั้งแรก เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เราจะดูคลิปต่อไปเลยนะคะ เรื่อยๆเนาะ ทำอะไรลูก โอ้โห ล้างจาน นี่นะคะ ลูกชายล้างจาน <laughs> ส่วน ส่วนพ่อบ้าน พ่อบ้านทำอะไรฮะ พ่อบ้านทำ ทำกับข้าว ทำสปาเกตตี้นะคะทุกคน พ่อบ้านทำสปาเกตตี้ <laughs> ลูกชายล้างจาน พ่อบ้านทำสปาเกตตี้ มีแต่คนขยันเลยนะเนี่ย อ๋อ รอ นี่รอกินข้าวนะคะ อืม ยอดเยี่ยมวันนี้ สบายเลยแม่ ค่ะ วันนี้ก็สามนะคะ มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อันนี้เป็นพี่ พี่ใกล้บ้านนะคะ เป็นเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็ชอบเล่นด้วยกันตลอดนะคะ อันนี้กำลังจะเดินไปร้านค้านะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆเนาะ อันนี้ก็สองขวบสี่เดือนนะคะ สองขวบ สองปีสี่เดือนนะคะ ของเด็กชายทีนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นคลิปรวมเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับเดือน สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นี่ก็มาเล่นเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่ไปเล่นกับเพื่อนนะคะ อีกคนนะคะ เก็บของเนาะ เล่นแล้วเก็บ อันนี้รถใหม่นะคะ ของ ของพี่เอามาให้นะคะ ก็ มีเยอะมากเลยนะคะ ของเล่น ค่อนข้างจะเยอะนะคะ รถ รถนี่เยอะมาก คือแทบไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่ามีลุงป้าน้าอาซื้อให้ แล้วก็ มีพี่ๆนะคะ เอาให้ตลอด เรา เรานี่ไม่ค่อยได้ซื้อเลยนะคะ พ่อกับแม่ไม่ค่อยได้ซื้อ เขาก็จะชอบเล่นตามภาษาทุกวันนี้คือ เล่นแบบไม่เคยได้นอนกลางวันเลยนะคะ ช่วงนี้ สองสามวัน สองสาม เอ่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์นี้ค่ะ ไม่ได้นอนกลางวัน ปกติต้องนอนนะคะ เด็ก เด็กขนาดนี้ต้องนอนนะ แต่ลูกนี่ไม่เคยเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ อืม ก็เพื่อนบ้านนะคะ เล่นกันเพื่อนบ้านประมาณหนึ่งขวบนะคนนี้ ก็เพื่อนมีเพื่อนตลอดนะคะ อ่า อันนี้เป็นช่วงดึกของเขานะคะ ช่วงดึกไม่นอนเลยนะคะ นี่สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคน ยังไม่นอนค่ะ เก็บไว้ดูให้เขา เอา เอาไว้ให้เขาดูนั่นแหละ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึง ตรงนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ ฝากคลิปหน้าด้วยค่ะ